และนี่คือ 3 ไอเดียสำคัญสำหรับเจ้าของร้านอาหารที่กำลังมองหาเรื่องของการต่อยอดเพิ่มยอดขายผ่านช่องทางออนไลน์ โดยที่ไม่ต้องใช้ วัตถุดิบใหม่ และวิธีง่ายที่สุดครับ โดยไม่ต้องคิดเมนูใหม่ คือมองหาสินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งของร้านคุณนำมาคิดต่อยอดว่าจะเพิ่มยอดขายยังไงให้ส่งได้ทั่วประเทศ หรือทำให้คนสนใจอยากจะนำสินค้านั้นไปขายต่อให้ได้ เพราะหลายๆคนชอบคิดแต่มองหาเมนูใหม่ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่จะขายได้ง่ายที่สุดคือการปลูกต้นไม้ต้นเดิม และได้ผลผลิตที่พร้อมที่จะขายแล้ว เมนูอันดับหนึ่งคือตัวที่จะทำยอดเงินให้คุณได้อย่างรวดเร็วครับ ยกตัวอย่างเช่นร้านสเต็กครับ เรามีเมนูสเต็กหมูที่ขายดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปมองหาเมนูอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น พิซซ่า นักเก็ต ไก่ทอด คุณขายไม่มีทางได้ครับ และคุณไม่มีใครสนใจเหมือนเดิม เพราะสินค้าที่ลูกค้าอยากจะนำไปขายจากร้านคุณคือสเต็กหมูเท่านั้น ข้อที่ 2 คุณต้องโชว์ผลลัพธ์ออกมา เพื่อให้ลูกค้าสนใจ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างให้ชัดเจนโดยการดึงเป็นเรื่องของยอดขาย หรือดึงในเรื่องของจำนวนชิ้นให้ชัดเจน 1 ล้านชิ้น 1 ล้านบาท สร้างยอดขายได้ทันทีใน 7 วัน ถ้าคุณคิดแบบนี้ลูกค้าของคุณจะสนใจคอนเทนต์นี้ทันที ข้อที่ 3 คุณจะต้องโชว์เรื่องของความเชี่ยวชาญ และชัดเจนในเรื่องของกระบวนการผลิตครับไม่มีใครที่อยากจะซื้อสินค้าโดยที่ไม่รู้ว่าผลิตยังไงมีมาตรฐานหรือเปล่า ผลิตยังไงมีมาตรฐานแค่ไหน และกำลังการผลิตเพียงพอหรือเปล่า ถ้ามีคนที่ขายดีและอยากจะได้ของเพิ่ม แต่ร้านนั้นไม่มีสินค้าให้แล้ว คุณคิดว่าเขาจะอยากสั่งของคุณหรือเปล่า และทั้ง 3 ข้อที่ผมกล่าวไป ไม่ต้องลงทุนเพิ่มสักบาทเดียวแต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะเริ่มทำวันนี้ หรือคุณจะรอให้คู่แข่งของคุณทำก่อนครับ กดติดตามได้ถ้าไม่อยากพลาด และถ้าอยากไปไวเรายินดีช่วยคุณ